สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3รอเอาไว้ด้วยนะคะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะชาวลัคนาและชาวราศีกันย์ทุกท่านคะในช่วงเดือนสิงหาคมปี 2567 ดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างมารับฟังกันเลยนะคะโดยภาพรวมในช่วงเดือนสิงหาคมเป็นเดือนที่คนรอบข้างมักจะทำให้ท่านนั้นต้องเป็นห่วงและอึดอัดลำบากใจจะมีคนสร้างปัญหาให้ท่านนั้นต้องคอยแก้ไขเป็นระยะระยะท่านจะต้องมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะห้ามใจร้อนวู่วามให้แก้ไขปัญหาด้วยเหตุด้วยผลอย่าใช้อารมณ์แก้ไขปัญหาเด็ดขาดให้ท่านนั้นละเอียดรอบคอบและรัดกุมไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามอย่าเชื่อใจใครมากจนเกินไปอย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไปการเงินเป็นเดือนที่ท่านจะมีรายรับเข้ามาเพิ่มมีโชคมีลาภเดินทางบ่อยนะคะบางท่านจะได้เดินทางไกลไปถึงต่างถิ่นต่างแดนการงานยังอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างที่จะยุ่งและวุ่นวายพอสมควรมีโชคลาภปากมีเสน่ห์คนนิยมชมชอบบุตรหลานและคนในครอบครัวบางคน ท่านจะเอาใจไปผูกพันกับเขาเป็นพิเศษค่ะมีเรื่องให้ต้องคิดเกี่ยวกับตัวเขาหรือว่ามีเรื่องที่ท่านนั้นจะต้องเข้าไปช่วยเหลือเขาในบางเรื่องนะคะแนะนำนะคะในช่วงระยะเวลานี้ขอให้ท่านหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างพยายามสร้างพลังบวกให้กับตัวเองอยู่ใกล้ชิดกับคนที่คิดบวกนะคะและ เล่นกับสัตว์เลี้ยงก็ได้หรือกอดบุตรหลานคุยกับบุตรหลานแล้วพลังบวกของท่านจะกลับมาท่านจะมีพลังในการกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งคือพูดง่ายๆไม่ท้อแท้และสิ้นหวังนั่นเองค่ะเพราะว่าบางช่วงนั้นคนค่อนข้างที่จะทำให้ท่านนั้นอึดอัดและเหนื่อยใจพอสมควรนะคะเอาละค่ะเรามาฟังการงานของท่านกันบ้างแล้วค่อยฟังเรื่องของการเงินและโชคลาภรวมไปถึงความรักนะคะด้านการงานของท่านในช่วงระยะเวลานี้เป็นเดือนที่ท่านค่อนข้างที่จะ มีความสุขกับการทำงานนะคะค่อนข้างที่จะเหนื่อยแหละเพราะว่าการทำงานของท่านนั้นงานจะเพิ่มเข้ามามากขึ้นมีอะไรให้ท่านนั้นทำอย่างต่อเนื่องนะคะไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆและที่สำคัญเป็นช่วงที่ท่านไม่ค่อยที่จะได้อยู่กับที่มีการเดินทางบ่อยบางท่านจะได้เดินทางไกลขึ้นข้ามจังหวัดข้ามภูมิภาคหรือไม่ก็เดินทางไปต่างประเทศเป็นช่วงที่ท่านนั้นจะมีการพบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาจะมีการติดต่อกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นมีใครบางคนเข้ามาให้โอกาสท่านด้านการงานท่านมีดวงจะได้ทำอะไรใหม่ๆซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านยังไม่เคยได้ทำมาก่อน แต่เป็นสิ่งที่ท่านสนใจและอยากทำมานาน หากท่านรับงานพิเศษทำในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ แต่ว่างานพิเศษของท่านนั้นห่างไปสักระยะหนึ่ง ในช่วงระยะเวลานี้งานพิเศษของท่านจะกลับมา และแนะนำนะคะ เหมาะแก่การนำสิ่งเก่าๆ ที่เคยทำให้ท่านมีรายรับกลับมาทำใหม่นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้จะเป็นผลดีต่อตัวท่านมากๆ ท่านจะมีรายรับเพิ่มมากขึ้น และคนไว้ใจท่านจะมีคนเข้ามาจ้างงาน จะมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านนะคะ หากอยากจะพูดคุยเรื่องอะไรเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม พูดคุยได้เลยนะคะ แต่ว่าแนะนำให้ท่านพูดคุยด้วยตัวเองจะสำเร็จค่ะ อยากทำอะไรท่านจะได้ทำแน่นอน ขอเพียงอย่างเดียวท่านขยันขนขวายไม่อยู่นิ่งๆ ไม่อยู่เฉยๆท่านอยากทำอะไรท่านจะได้ลงมือทำ ไอเดียใหม่ๆด้านการงานจะเข้ามา หากท่านมั่นใจว่าในช่วงระยะเวลานี้ไอเดียใหม่ๆที่เข้ามา ถ้าท่านสามารถทำได้ ให้ท่านเริ่มลงมือทำได้เลยนะคะ และให้ค่อยๆทำค่อยๆเริ่มนะคะ อย่าเพิ่งเริ่มต้น ใหม่ อย่าเพิ่งเริ่มต้นทำอะไรที่ ใหญ่เกินไป ค่อยๆทำค่อยๆเริ่มนะคะ ท่านใดที่ทำงานประจำหากที่ผ่านมาท่านตั้งใจว่าอยากจะย้ายงาน ย้ายบริษัท ท่านจะได้ย้ายสมใจในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ บางท่านงานเกิดการเปลี่ยนแปลง ได้ทำงานใหม่กับบริษัทใหม่ ได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ ได้รู้จักกับคนใหม่ๆเพิ่มเข้ามามี connection เพิ่มขึ้น จะได้ไปในที่ที่ท่านยังไม่เคยไปมาก่อน เหมาะแก่การปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานนะคะ สมมุติท่านใดที่ค้าขายก็พยายามจัดโปรโมชั่นในรูปแบบที่ไม่ซ้ำใคร หรือว่าพลิกแพลงการขายบ้างในช่วงระยะเวลานี้ จัดโปรโมชั่นในรูปแบบที่ดึงดูดลูกค้านะคะ ช่วงนี้พยายามปรับเปลี่ยนการขายแล้วท่านจะขายดี ยอดขายจะเพิ่มขึ้นค่ะ การงานของชาวลัคนาและชาวราศีกันย์ถือว่าดีขึ้นนะคะ ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบมากขึ้น เป็นดวงที่ค่อนข้างเหนื่อย แต่ว่าท่านจะประสบความสำเร็จ และที่สำคัญในช่วงนี้จะมีใครบางคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านด้วยนะคะ โดยภาพรวมการงานถือว่าเหนื่อยแต่เป็นการเหนื่อยแล้วคุ้มค่าค่ะ มาที่การเงินของท่านกันบ้าง การเงินของท่านในช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงที่การเงินนะคะ เป็นเงินหมุน ค่าใช้จ่ายของท่านจะเพิ่มมากขึ้น ภาระใหม่ๆด้านการเงินจะเข้ามา ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับงานจะเข้ามาด้วยเช่นเดียวกัน บางท่านก็ซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับการทำงานบางอย่างเพิ่มเติม หรือว่าจะมีการนำเงินไปลงทุนเพิ่ม บางท่านก็ในช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีการสต็อกสินค้ารายจ่ายบางอย่างไม่คิดว่าจะได้จ่ายกลับได้จ่ายนะคะ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับใครบางคนภายในครอบครัวของท่านจะเพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่ายในการเดินทางเพิ่มขึ้นมากกว่าที่ท่านได้วางแผนเอาไว้ หมดเงินไปกับการพบปะสังสรรค์และออกงานสังคมนะคะ และจะมีใครบางคนที่ท่านรู้จักค่ะ เข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน ด้านการเงิน อยากจะขอเตือนนิดนึงนะคะในช่วงระยะเวลานี้หากท่านจะช่วยเหลือใครก็ตามให้ท่านคิดให้ละเอียดรอบคอบให้มีสติในการช่วยเหลือห้ามช่วยเหลือเพราะสงสารให้มีเหตุมีผลในการช่วยเหลือนะคะเพราะเขาจะทำให้ท่านนั้นเสียใจเสียความรู้สึกในเวลาต่อมาได้เงินไปแล้วไม่คืนเงินบ้างละหรือว่าคืนก็คืนไม่ครบตามจำนวนที่ได้รับปากกับท่านเอาไว้ ต่อมาหากมีใครก็ตามเข้ามาชักชวนท่านไปทำอะไรร่วมกันท่านจะต้องตกลงพูดคุยเรื่องผลประโยชน์ให้ชัดเจนอย่าไว้ใจเขามากจนเกินไปช่วงนี้นะคะท่านมีดวงถูกหลอกถูกโกงค่ะ มีคนจ้องที่จะเอารัดเอาเปรียบท่าน เงินทองไม่เข้าใครออกใครเงินของเราอย่านำไปใส่ไว้ในมือใครอย่าเชื่อใจใครมากอย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไปท่านจะต้องละเอียดรอบคอบในเรื่องของการเงินหากมีลูกน้องมีบริวารก็อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจเขามากท่านจะต้องเข้มงวดกับลูกน้องบริวารให้มากๆในช่วงระยะเวลานี้ระวังเขาโกงเงินหรือระวังเขาทอนเงินผิดหรือทำบัญชีผิดทำให้ท่านเกิดความเสียหายและหากมีใครก็ตามเข้ามาชักชวนท่านไปลงทุนกับช่องทางใหม่ๆซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านไม่เคย รู้มาก่อนและไม่เคยมีความรู้มาก่อนแต่เขาจะนำผลประโยชน์มาหลอกล่อห้ามลงทุนเด็ดขาดนะคะช่วงนี้คนจะเป็น อุปสรรคต่อการทำงานและการใช้ชีวิตทำให้ท่านหงุดหงิดอึดอัดโมโหระวังคนกลั่นแกล้งรังแกมีคนพยายามเลื่อยขาเก้าอี้ท่านอยู่แอบแทงข้างหลังนินทาลับหลังหลอกลวงหาทางริบเครดิตท่านไม่ได้ทำเขาจะหาว่าท่านทำให้ท่านระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆเกี่ยวกับคนนะคะให้ระวังศัตรูในที่ทำงานหรือสายงานที่ท่านทำท่านจะได้ไม่สูญเสียทรัพย์สินเงินทองจะได้ไม่เสื่อมเสียชื่อเสียง ยังไงก็ขอให้ท่านมีสติในการใช้เงินนะคะอย่าใช้จ่าย ตามใจตัวเองมากให้มีสติคิดก่อนใช้เสมอนะคะ ฟังรายจ่ายในช่วงเดือนสิงหาคมกันไปแล้วทีนี้ก็มาฟังรายรับของท่านกันบ้างจะมี เรื่องชื่นใจเกิดขึ้นไหมสำหรับรายรับนะคะฟังแค่รายจ่ายนี้บางท่านนี่โอ้โหปวดหัวล่วงหน้าหรือไม่ก็วิตกกังวลใจล่วงหน้าแล้วนะช่วงนี้นะคะท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินค่ะมีดวงที่ได้เงินที่ท่านนั้นไม่คิดว่าจะได้นะคะไม่ได้คาดหวังแต่กลับได้เงินนั้นมาเป็นช่วงที่ปากมีเสน่ห์มีดวงได้เงินจากการพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์และที่สำคัญคนเมตตาช่วยเหลือนะคะแก้ไขกับปัญหาด้านการเงินและการงานได้เก่งสำหรับบางท่านที่พื้นฐานดวงดีๆท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีดวงได้เงินพิเศษสำหรับท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายหรือว่าเป็น ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดนะคะรับงานอิสระฟรีแลนซ์หรือว่ารับงาน รับจ้างทั่วไปหรือ งานบริการรายรับของท่านจะเพิ่มขึ้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้สำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีแต่จะได้ไม่มากนะคะฉะนั้นก็เสี่ยงแค่พอได้ลุ้นก็พอนะคะเพราะว่าเงินที่ท่านได้มาในช่วงเดือนสิงหาคมนี้หลักๆจะได้มาจากการทำงานจากความรู้ความสามารถและการลงมือทำของตัวท่านเองคือพูดง่ายๆเหงื่อไม่ออกไม่ได้เงินฉะนั้นสำหรับท่านใดที่คิดจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็เสี่ยงแค่พอได้ลุ้นก็พอนะคะและที่สำคัญโชคลาภจากตรงนี้นะคะ ไม่โดดเด่นเท่ากับโชคลาภด้านการงานนะฉะนั้นให้ท่าน คือพูดง่ายๆเหนื่อยเถอะยังไงซะก็ได้แน่นอนนะคะหากมีใครมาจ้างงานก็อดทนนิดนึงงานบางงานมันอาจจะเหนื่อยน้อยแต่ก็ถือว่ามีรายรับพิเศษเข้ามาแน่นอนท่านจะไม่เหนื่อยฟรีแน่นอนค่ะในช่วงระยะเวลานี้โชคลาภสำหรับบางท่านจะมีนะคะ มันจะมาในลักษณะมีคนช่วยเหลือท่านด้านการเงินหรืออยู่ๆก็มีงานพิเศษเข้ามาบางท่านก็แก้ไขกับปัญหาใหญ่ๆสำเร็จโดยภาพรวมถือว่าหมุนเงินได้คล่องจะพูดคุยอะไรก็ตามอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นให้ท่านพูดคุยด้วยตัวเองจะดีที่สุดนะคะมีข่าวดีเข้ามาแน่นอนมีดวงได้สิ่งของด้วยเช่นเดียวกันในช่วงเดือนสิงหาคมนี้แต่ว่าท่านมีดวงจะเสียเงินไปกับการจะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเสียเงินไปกับรถไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งมีดวงเสียเงินที่เกี่ยวกับบ้านด้วยไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าโดยภาพรวมถือว่าหมุนเงินได้นะคะมาที่ความรักของท่านกันบ้างคนโสดช่วงนี้ถือว่ามีเสน่ห์และเนื้อหอม จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะขึ้นอยู่กับว่าท่านจะถูกชะตาอยากจะพูดคุยด้วยหรือไม่เท่านั้นเองค่ะสำหรับท่านใดที่มีคู่และมีครอบครัวแล้วนะคะช่วงนี้ชีวิตคู่ยังไงก็ขอให้ท่านนั้นรักใคร่กลมเกลียวกันไว้นะคะท่านและคู่ครองถือว่าเป็นที่พึ่งให้กันและกันได้แต่ว่าเวลาที่อยู่ด้วยกันก็ขอให้ใจเย็นๆจะพูดคุยอะไรก็ตามก็อย่าใจร้อนพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะคะ แต่ว่าท่านและคู่ครองจะได้พูดคุยกันน้อยลงเนื่องจากว่าต่างคนต่างก็งานยุ่งทั้งคู่นั่นเองค่ะค่ะขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีกันย์ทุกท่านนะคะเงินไหลนองทองไหลมาหากแม้นคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้นกราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมาให้ท่านคือผู้โชคดีมีโอกาสได้หยิบจับเงินแสนเงินล้านมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้และเหลือเก็บสวัสดีค่ะ